กับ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  <coughs> คำเตือนสำหรับบุคคลที่สายตาแพ้แสงกระพริบหรือเคยโดนกากเพชรข่มขืนตั้งแต่เด็กแนะนำให้ปิดคลิปนี้ด่วนครับเพราะเกมนี้มีแต่วิบวับเพชรระเบิดทั้งเกมอ่ะอ้าวเขาเตือนแล้วนะเกมมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษคลิปนี้มีสอง part นะจ๊ะพวกคุณไม่มาเยอะๆแบบอยากดูกันเบิ่มๆไงป๋าเลยจัดให้เคของจริงแล้วครับมามาเอาละหนุ่มหล่อสาวแซ่บทั้งหลายเลือกเป็นใครดีจ๊ะอ่าสาวเขาอีนี่ละกันโอ้โหนี่อะไรเนี่ยไปสมัครเรียนเหรอครับเริ่มกันเลยอย่างแรกที่นี่คือโรงเรียนอารัญจาสถานที่ที่คุณสามารถเรียนและแข็งแกร่งขึ้นบลาบลาบลาใช่นี่นะหากที่พูดถึงใครเข้ามาเรียนกันบ้าเปล่าเอาสัตว์มาสู้กันดิโดยโรงเรียนนั้นตั้งอยู่บนทวีปพาวเดียสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรมานที่แฝงกายอยู่ในใบหน้าแสนน่ารักพอมและอยู่ดีๆภาพก็ตัดมาเป็นอ่าตัวอะไรนี่ pokemon Scarlet ให้เสียงภาษาไทยโดยกระเทียมเจียวอะเงี้ยวและกล้องก็วิ่งผ่านไปเดาว่าน่าจะแทนสายตาป๊อกในตำนานตัวเมื่อตะกี้เชดมีโฉบวัวด้วยนะมึง <laughs> เด็กดีโอ้ยยังวะจากนั้นก็แถมด้วยฟามิงโก้ฟามิงโก้เหรอเกม pokemon น่ะนะแล้วจะบินโชว์กล้องก็จะพอสมควรไอ้หนูนี่จึง <laughs> ดิ่งลงน้ำแม่มตุ้มเอาเป็นพักเรื่องสัตว์ในตำนานไว้แค่นั้นก่อน <laughs> บ้านเกเอ็นคันโตคาซิต้าอยู่นะพี่ซึ่งข้างในคาซิต้านั้นจะเป็นใครไปได้กระเทียมเจียวไง ตัวละครแกคนได้เอาพี่น่ารักครับแม่แม่เช้านี้มีอะไรกินบ้างเฮ้ยแม่มีหนูอยู่ในบ้านแล้วด้วยเห็นอย่างนั้นเรื่องหนูในบ้านยังไม่ทันเคลียร์อยู่ดีๆอาจารย์ใหญ่ก็มาเยี่ยมนักเรียนใหม่ให้ซะถึงบ้านเปล่าครับครูผมไม่ได้ทำไอ้บอยมันตอนคิดเอาเอาเอาขอไม่หรอกนะเอาโทษโทษเฮ้ยครูอย่ามองเยอะนะแม่ผมอ่ะมามาหยิบกระเป๋าเสพเกลือให้เรียบร้อย ไม่ <laughs> มีอะไรจะพูดครับโคตรน่ารักไอ้แม่โย้ยจากนั้นด้วยความกระชับอาจารย์ใหญ่ก็จึงมอบงานให้เราพาเหล่าเด็กตัวเล็กๆไปบ้านฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวพาผมไปบ้านคิดอะไรปะเนี่ยแล้วเราก็ถึงบ้านแกจ้ะรวยเกินเอาแนะนำ starter กันหน่อยเป็ดปัดเป๋แมวตกถังสีจระเข้แอปเปิ้ล <laughs> และที่ขาดไม่ได้คู่แข่งประจำภาคไงโอ้โหมีเนินด้วยนะคุณเอ่อ เห็นไซส์ต่างกันขนาดนั้นชีเกเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรานะจ๊ะเด็กสมัยนี้โตไวนะเราสองที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านจิตวิญญาณกันเรียบร้อยไอ้ผมจริงๆเลือกตัวไว้ตั้งแต่เห็นตัวอย่างเกมแรกแล้วล่ะของมันรู้ๆกันอยู่แล้วปะเอ็งชื่ออ้าวปิกาจูละกันเทเด โอ้โหเยี่ยมเลยวันในหลงป่าจะได้แดกแม่ม <laughs> งุยส่วนคู่แข่งเราเลือกเป็นแมวเขียวครับมาหมายน้องได้ของเล่นใหม่ทั้งทีหยิบมาชนกันสักยกสิ <laughs> ว่าไงที่รักรอเขานานเปล่าและแน่นอนครับดียังไงแล้วก็ต้องเจอกับแกตอนท้ายเกมอยู่ดีอ่ะเพราะงั้นตอนนี้เอามาให้ดูหอมปากหอมคอพอไว้ท้ายเกมเดี๋ยวจัดเต็มให้นอกนั้นอันนี้อยากลองตั้งแต่เห็นใน trailer แล้วระบบเรียกป๊อกออกมาสู้เอ๊ะใช้ได้นี่ถัดมาเด็กน้อยให้โรงเรียนวัดป่าลิงขบจึงได้เลิกออกผจญภัยโลกกว้างจริงๆกันได้สักที พอทุกอย่างเปิดกว้างอะไรก็แปลกตาไปหมดเลยเว้ยแต่แล้วในระหว่างทางไปชมวิวบนประภาคารการพบเจอเหตุปาฏิหาริย์ก็ได้เริ่มขึ้นอืม นั่นตัวอะไรนี่บนหาดนั้นมีจิ้งเหลนโดนหมาเห่าอยู่สองตัวครับไม่แง่วกูจะแดกมึงซึ่งพอหมาเลิกตองไปหนึ่งเราเลยถือโอกาสมาเสียบแทนจะให้ตัวเล็กไหวเปล่านี่เอามื้อเที่ยงเราไปแล้วอย่าบอกแม่แล้วว่ามันไม่อร่อยอ่ะอ่ะแง่ไอ้หนูนี่ดูท่าจะหิวโซขนาดฝีมือแม่ผมมันยังแดกเรียบอ่ะแต่พอท้องอิ่มไม่รู้ในแซนด์วิชมียาอะไรใส่ไว้อยู่ดีๆไอ้หนูนี่ก็โดดขึ้นไปแปลงร่างเป็นฟอร์มต่อสู้เฉยโอ้ยคิดถูกที่ไม่กินแฮะเฮ้ยโอ้โหเท่อะเห็นอย่างนั้นเจ้าหนูที่ไม่หนูอีกต่อไปก็ค่อยๆเดินเข้าถ้ำคล้ายจะมีเลสในอ้าวคนเราสมัยนี้นี่นะไม่ขอบคุณกันสักคำไอ้ผมที่เห็นแคมถ้ำกับป๊อกยืนรอสักขนาดนั้นมีตัวเลือกอื่นด้วยเหรอก็ต้องเดินตามตูดมันไปต่อยๆนั่นแหละไปในถ้ำนั้นสาราสารามีดังนี้จ้ะฝูงหมาวิ่งเข้ามาจะกัดเราจากนั้นเจ้าตัวแดงกระโดดมาใช้ความรุนแรงช่วยเราไว้บ้าจากนี้ให้เต็มสิบครับจิงจกที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงตัดสินใจหิ้วละแม่มเลย ไอ้คุณเพื่อนนี่ก็อีกตัวมันใช่เวลาตื่นเต้นไหมเนี่ยและพอช่วยเราจะเหมือนจะปลอดภัยแล้วเจ้าตัวเล็กนี่ก็เออกลับมาเป็นโหมดเครื่องบินอีกครั้งแต่ต่อให้ผมโดนย่ำยีไปตั้งขนาดนั้นไอ้ quest ไปชมวิวบนหอคอยนี่แกก็ยังไม่เลิกเฮ้อแวะอีกแล้วโอ้ตกลงจะให้เข้าไปไหมเนี่ยอ่าไอ้หนุ่มนี่เป็นตัวละครหลักอีกตัวครับแกชื่อเอเวนแต่ผมขี้เกียจก็เรียกไอ้บ๊อบแทนละกันหลักๆที่แกโผล่มาก็แค่โม้ให้ฟังว่าจิงเหลนเนี่ยชื่อโคเลดอนนะเออเป็นสัตว์จากห้องทดลองแกเองอ่ะส่วนงานจะงัดนี่คือมันคู่แข่งแล้วครับเดี๋ยวท้ายๆเกมจะมีไฟใหญ่เพราะงั้นตอนนี้ใส่มาไวๆเป็นพิธีพอบวกกับหลังจากสู้ชนะไอ้บ๊อบก็ยื่นโปเกบอลของโคเลดอนมาให้โอ้โหเวยได้ชื่อเรียกคนยากก็เรียกไอ้แดงแล้วกันมาไอ้แดงเข้ากระเป๋าพ่อแล้วเออเด็กดีลูกยังยังไม่เลิกไงแค่ขึ้นหอคอย story มันเยอะจังฟะนอกนั้นมันยอดนี้แม่นางสมศรี เอ เค เอ คู่แข่งเราครับนางก็ชี้ใหญ่เลยนู่นเห็นนู่นไหมนั่นโรงเรียนเราอะนู่นใกล้ๆกันเป็นตำบลเล็กๆเห็นอย่างนั้นในเกมนี้จะมีหมู่บ้านอย่างนี้กระจายตัวอยู่ทั่ว map อะครับซึ่งด้วยความเป็นสไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านผู้แสนดีเขาต้องไปทักทายซะหน่อยอ๋อแล้วก็อย่างที่สำคัญ pokemon เซ็นเตอร์ภาคนี้เลยจะเป็นปั๊มปตทเชียว สหเก้าห้าเต็มถังครับมาคันไม้คันมือมานานแล้วเริ่มจากเองก่อนแอมเมอเรสทันตะวันอ่ะปุ้ยแม่แจกเออเรื่องไหนระบบต่อสู้อัตโนมัติแล้วฟะน่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับยังมีหนูทดลองอีกเยอะต่อมาผมเลยลองเปลี่ยนมาหาเรื่องเด็กดูบ้างซึ่งอย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้คือภาคนี้เราคุมกล้องเองได้ครับโอ้โหระบบที่รอคอยมาแสนนานอัพโมงเข้าไปแต่ต่อให้สู้กับเด็กน้อยเตรียมอนุบาลก็ยังไม่ตอบคำถามในใจผมจนกระทั่ง <laughs> หลังจากนั้นอีกสักพักใหญ่ๆอ่ะนี่โมงเข้าไปอีกรอบดีมากลูกพ่อครับและนั่นคือวิธี auto ตีล่ะแค่ปล่อยมันออกจากบอลเดี๋ยวเด็กมันก็ตีของมันเองอ่ะเออแค่นี้ไม่รู้ไง <laughs> กฎข้อแรกอย่าเดินบนหญ้ามันแหลกเยี่ยมเลยนี่แค่เดินไปเข้าโรงเรียนยังมีเรื่องให้พร่ำแต่ขนาดนี้บอกแล้วสอง part แต่พอตัดภาพมาอีกทีหน้าทางเข้าโรงเรียนสมศรีที่ยังไม่เลิกพร้อมชวน battle อวดของเล่นใหม่ภาคนี้แกเรียกว่าระบบ Tera ครับโดยข้อดีของมันคือจะเปลี่ยนธาตุของป๊อกตัวนั้นไปเลยช่วยแก้ทางเรื่องตัวเก่งแพ้ธาตุไปได้เยอะ แค่นั้นแหละไม่เล่าเยอะเปลืองเวลาส่วนอื่นเขาและอย่าให้บอกคุณเอ้ยถ้าไม่นับความ lag เกมเวนี่ให้อันดับหนึ่งเกมป๊อกที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยครับ detail เยอะมากไม่รู้มัน lag ตรงมันเยอะว่ะ นี่ทางขึ้นโรงเรียนหรือบันไดวัดเนี่ยยาวเกิ น เออเอออะไรสิ เบื้องหน้าที่หยุดเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่โดนฝูงเด็กเลวรังแก เราก็อ่ะตามภาษาตัวเอกนะ เฮ้ยพวกนายทำอะไรเพื่อนเราอ่ะ อ่าฮะพวกนี้คือแก๊งประจำภาคครับ ชื่อแก๊งสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว ง่ายๆก็แค่แก๊งเด็กเกเรที่ชอบบูลลี่คนอื่นจนลาออก โอ้โห dark อยู่นะผมว่า และพอเราโบกล่วงไปหนึ่งคน สมศรีที่อยู่คณะกรรมการโรงเรียนจึงเข้ามาเช็คว่ามีใครเป็นอะไรไหม พร้อมให้บอลเทอร่าเรามาอีกเม็ดหนึ่ง แต่เก็บไว้ก่อนครับไม่ต้องรีบร้อน จากนี้เดี๋ยวได้ใช้กันอีกบานเลย ส่วนน้องคนนี้สำคัญจ้ะ จากนี้ผมจะเรียกว่าน้องฟ้าละกันนางก็ขอบคุณกันพอเป็นพิธีก่อนจะเดินจากไป อ้าวยังพอมาในเวนี่ยังไม่เลิกไม่ลา หนึ่งในข้อดีของการเรียนโรงเรียนนี่คือนอกจากเรียนและฉลาดยังแถมกล้ามขาตอนจบการศึกษาด้วยครับ โอ้ผมชอบนะ เหมือนโรงเรียนนานาชาติบ้านเราเลย และนี่คือวิวด้านในจ้ะ อืมใช้ได้ เอาล่ะทุกคนวันนี้ครูมีเด็กใหม่มาแนะนำก็รอหน่อยเพราะงั้นจะอิจฉาเขาล่ะแม่โอ้โหนี่เลยโอ้โหเดินต้อยๆ <laughs> ดีครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ bye ไม่อยากเรียนเว้ยโดดเรียนดีกว่า ปัจจุบันหลังจากแนะนำตัวให้เพื่อนๆบูลลี่เสร็จเกมแกยอมให้เราเดินอยู่ สาม จุดเห็นจะได้ โดยที่แรกที่เราแวะมาเป็นห้องฝ่ายปกครองครับเห็นอย่างนั้นสมศรีแกจึงแนะนำระบบยิมกับการไปชิงแชมเปี้ยนให้ฟังก็คลาสสิกอะนะบทนี้เกมแกเรียกว่า Victory Road อ๋อแบ่งเป็นหมวดๆไปนี่เอง ถัดมาเป็นโรงอาหารกับการพบเจอที่ไม่บังเอิญเท่าไหร่ไอ้บ๊อบแกเลยโชว์บันทึก pokemon แห่ง Area Zero ให้ฟัง โอ้เท่อยู่หมวดล่าอสูรมีทั้งหมด ห้า จุดจ้ะแค่นั้นแหละ เส้นทางแห่งตำนาน แค่ชื่อก็แดกขาแล้วคุณอ่าครูครับมีผึ้งอยู่ในหม้อข้าวด้วย เอามาไปกันต่อไอเราที่ตีนยังไม่ทันได้ก้าวออกอยู่ดีๆก็มีสายปริศนาโทรเข้าเครื่องเฉยจะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คงไม่น่าจะใช่ เสียงในสายแกหว่านล้อมขอให้เราช่วยกระทืบหัวหน้าแก๊งทั้งหลายของแก๊งสตาร์ให้หน่อย ถ้าชนะเดี๋ยวแกจะมีค่าตอบแทนให้โอ้โหเรื่องเงินนี่ขอให้บอกเถอะจากนั้นพอสายโดนตัดไปครูใหญ่แกนี่ก็ขี่เผือกใช้เล่นนะเนี่ยแอบดักฟังเด็กคุยมือถือซะงั้นอ่ะ <coughs> อ่าแล้วเราจะเข้าคลาสเรียนยังไงล่ะนั่นชิบหายแล้วโดนเช็คชื่อขาดแน่กูงุ้ยครูมีกระรอกอยู่ในห้องสมุดด้วยอ๋อเจอแล้วครับแหมโรงเรียนนี้ต้องต่อบัตรเข้าห้องด้วยเว้ยพร้อมๆเปลี่ยนฉากตามมาติดๆเป็นห้องครูใหญ่ไอเราก็นึกว่าจะโดนคดีขโมยลูกอมที่ไหนได้ดรซาดะวงเล็บแม่ของไอ้บ๊อบนั่นชีเกเฟสคอมาเพื่ออนุญาตให้เราเก็บไอ้แดงไว้ได้โอ้เยี่ยมเลยบ๊ายบายว่างๆโทรมาได้เด้อบ้าน่ะไอ้แดงเป็น pokemon จาก Area Zero งั้นเหรอโอ้ถ้าเป็นเข้มครูใหญ่สถานที่ถัดมาอันนี้ขาดไปมันจะขาดใจมันคือหอเราครับโอ้โหหอบางใหญ่กว่าบ้านกูอีกเคเคเอาไปค่อยหาซื้อหม้อซุกี้มาใส่หออีกทีส่วนตอนนี้เขาทิ้งตัวบนเตียงก่อนครับเกมแกบังคับและแล้วเวลาก็ล่วงเลยไปโอ้โหเยี่ยมยอดไอเราก็นึกว่าจะต้องเรียนจริงๆซะอีกโอ้ลอดไปเป็นฉากมาอีกทีในที่สุดก็ถึงเวลาที่รอคอยมาแสนนานผอ.แกเรียกว่าวิชาตามหาสมบัติครับเป็นช่วงที่ปล่อยให้เด็กออกไปเจอโลกกว้างให้ความชิบหายมากระแทกหน้าเป็นบทเรียนโอ้แล้วก็ตามหาสิ่งสำคัญในชีวิตที่แกเรียกว่าสมบัติด้วยเป็นไงลึกซึ้งอยู่อ้าวเริ่มได้เย้ไม่ต้องเรียนเว้ยแม่จะไปเข้าร้านเกมที่ไหนดีนะ โอ้แล้วก็ลืมบอกไปเราขี่ไอแดงได้แล้วครับประหยัดกล้ามเนื้อตูดไปได้เยอะซึ่งเท่าที่ดูเกมเกจะค่อนข้างเปิดกว้างใช้ได้จะไปสู้ไปงัดคนไหนก่อนก็ได้ไม่เหมือนภาคก่อนๆที่ต้องเล่นเป็นเส้นตรงอย่างเดียวเท่านั้นโอ้โหอย่างนี้สิจ้าเกมแห่งปีละ เป็นเทรนเนอร์ใครก็ออกทางประตูกันไม่มีจุดหมายแรกที่ผมตั้งเป้าไว้เป็นป๊อกในตำนานที่อยู่ใน trailer ครับอ่าไอปูตัวใหญ่ๆอ่ะเฮ้ยทำไมน้องตัวทองอย่างนั้นอ่ะเก็บความรู้ภาคนี้จะมีป๊อกเทอร่ากระจายตัวอยู่ทั่ว map อ้าวเพื่อใครอยากสะสมอะไรอย่างนั้นมั้งเอางี้ง่ายๆแล้วกันเอาเป็นว่าผมโดนกระทืบจนร่วงกราวโอ้เวนเอ้ยบ้านะนี่ผมต้องวิ่งเข้าปตทเพราะภูรินแค่ตัวเดียวเหรอเนี่ย
วิคุณจอยเปลี่ยนรองพื้นเหรอครับทำไมน่ารักขึ้นจมเลย
เอาละครับทุกๆท่านถ้าท่านลองมองที่แสงสว่างปะกิ้งปะกังนั่นดีๆนั่นคือเลนละจ้ะแต่ก่อนจะเข้าไปตีขออนุญาตฝึกฝนปิกาจูสักครู่ตัวอื่นในทีมจะกากไม่เป็นไรแต่ starter ต้องกรานเข้าไว้นั่นคือกฎเหล็กของการเล่นเกม pokemon ครับเคเคมาลองระบบให้ชาวบ้านเขาได้ดูกันหน่อยสิซึ่งพอเข้ามาอันนี้ผมจะหยิบแบบเต็มๆมาให้ดูแค่รอบเดียวพอเพราะมันใหญ่หน้าด้านๆไปพอจากนี้การต่อสู้กับเหล่าสัตว์อัญมณีจะกลายเป็นวัฏจักรชีวิตยุงของผมละเข้าใจไว้ตั้งแต่เนิ่นๆพอจบจากนี้จะได้ตัดพลังไวๆเคนะเอาจริงทัวร์พัฒนาจากภาคสอดมาดียูอันเก่าโหกว่าจะชนะแต่ละตัวได้ลีลาเหลือเกินโอ้แต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตอนจับสัตว์ใส่บอลไงแบบนั้นมากผมก็ต้องมานั่งดูอย่างนี้ทุกครั้งที่จับอ่ะเอ้ยเดี๋ยวสิเขาปุ่มข้ามได้ไหมพี่เติมสามร้อยก็ยอมอ่ะทันทานโหโคตรชอบแอนิเมชันโปเกเด็กกันเลยถัดมาก็วกเข้าอีหลอบเดิมปั้นลูกรักให้แข็งแกร่งเชื่อพ่อเดี๋ยวเจอยิบกลางๆเข้าไปลูกจะขอบคุณที่พ่อเขี่ยวเข็นคอยดูเย้าว่าไงตัวเล็กรอพี่นานเปล่าใช่ไอ้ปูอ้วนนี่แหละที่ผมพูดถึงล่ะซึ่งหลักการก็จะคล้ายการสาธิตการตีเลดไปเมื่อตะกี้ผมจะหยิบแบบเต็มๆมาให้ดูแค่รอบเดียวพอถ้าเจอตัวอื่นหลังจากนี้จะกระชับกระชับเคนะ <laughs> ไอ้พูดไปดิบดีเหมือนจะชนะเออไม่จระเข้กู กูโรบุตะแล้วก็ตามมาติดๆเอ่อผมว่าผมอาจจะประเมินพลังมันต่ำไปหน่อย คุณจอยผมโดนเขาแกล้งมาปลอบเขาหน่อยโดยถ้าการโดนกระทืบเมื่อตะกี้จะสอนบทเรียนอะไรผมมันคงสอนอยู่อย่างหนึ่งเจ้ายังฝึกมาไม่พอจระเข้พ่อมากกว่านี้อีกเอออ่าแล้วก็บวกกับใช้ลูกอมอีกหน่อยด้วยครับโอ้โหมาเว้ยจากจระเข้แอปเปิลกลายร่างเป็นจระเข้เม็กซิกัน <laughs> มีนาโชป่ะพี่เห็นแล้วหิวอ่ะเพิ่มมาอีกหนึ่งเดี๋ยวนะไอ้นกนี่ด้วยเหรอจากนกกระจิบกลายร่างเป็นนกอ่าช่างแม่งขี้เกียจตั้งเอาเร็วน้องความสำเร็จไม่ได้มาจากนั่งขี้เกียจแล้วนะทำได้มันมันหน่อยจังหวะนั้นผมมีไอเดียว่าจะจับไอ้ลูกออสนี่มาอีโวเผื่อท้ายเกมจะโหดย่อๆคือก็ไม่ได้ใช้อ่ะวันนี้พี่จะมาทวงคืนและด้วยพลังของการฝึกฝนอย่างหนักจากโค้ชพีทเรื่องจึงง่ายขึ้นมาจมเลยอันนี้จำไว้นะครับพอสู้จบรอบแรกปุ๊บมันก็จะหนีไปตั้งหลักอะโดดแววแต่ละตัวมันหนีไปไม่ได้ไกลนักหรอกอยู่แถวๆนั่นแหละไอ้แซบๆค่อยๆไถลงมา น้องล้างไข่บ้างเถอะเหม็นเปรี้ยวว่ะซึ่งพอมันหนีปุ๊บไอ้นูนี่ก็จะทุบหินจนถ้ำเปิดออกพร้อมแดกต้นสักอย่างสืบไปทำซ้ำอย่างนั้นนะครับทุกตัวเลยบวกด้วยแอมบ๊อบที่จะเสนอหน้ามาทุกครั้งที่มีโอกาสแง่ตบยาเสร็จแล้วมังอ้าวโอ้ มึงกินอะไรมาเนี่ยยังไม่ได้ขนาดนั้นคะลูกอ่ะทุยนี่เป็นไงอ่ะเออฝากลูกเมียค่ะด้วย ที่เหลือเราสองก็แค่ซอยเท้าเข้าไปในถ้ำเช็คต้นไม้ที่ปูเพิ่งจับจะเสพปากไปเมื่อตะกี้จบบริบูรณ์พร้อม อืมอ้ายอยโดยทุกครั้งที่เจอต้นรากหญ้านี่ไอ้บ๊อบจะจับมาทำแซนด์วิชให้กินครับแถมพอได้กินของฟรีไอ้แดงจะเสนอหน้าออกมาขอมัมมัมหน่อยอ่ะก็ได้ถือว่าสงสารนะพอแดงปุ๊บก็ไม่เอาไอ้แดงจะออกอาการอย่างนี้ทุกรอบที่ให้แซนด์วิชยาดองมันกินนะครับเอาโชคดีเว้ยบ๊อบมีของฟรีเมื่อไหร่ก็โทรเรียกอะเดชเดี๋ยวแล้วจ้า อ๋ออย่างนี้นี่เองแสดงว่าถ้าอยากอัปเกรดไอ้แดงให้บินหรือว่ายน้ำได้ก็ต้องจับมากินไอ้หญ้าเรืองแสงนั่นสินะแค่ๆกับพอรับได้อะที่เหลืออันนี้เราง่ายเลยครับมีนกเขาล่างหนึ่งมังคุดตัวเล็กกับการเดินเท้ามายิมแรกที่จริงมีฉากสู้นิดสู้หน่อยกับลูกน้องยิมแต่ช่างแม่มามาอีโวเลยละกันแต่แงวแงวแงวจากมังคุดตัวเล็กกลายร่างเป็นมังคุดเด็กแต่ต่อให้ยิมแกจะไปตึกก็ใช่ว่าจะวิ่งดุมๆเข้าไปไฟหัวหน้ายิมแกได้เลยซะที่ไหนล่ะแต่ละยิมแกจะมีมินิเกมให้เล่นก่อนครับยิมมานี่มินิเกมเป็นงานวิ่งไล่เด็ดทานตะวันมาให้ครบสิบตัวบางตัวก็ง่ายบางตัวก็สู้สุ่มกันไปอ่าฮะพี่อันนี้เขาเรียก bug ใช่ไหมโอ้ยฝนตกวิ่งไอ้หนูวิ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะบ้าจริงทำไมเสื้อไม่เปียกปลาส้มนี่มันบ้าที่สุดอ่ะครบสิบตัวแล้วครับเจ้ต่อไปจะยังไงต่ออ่ะแปะผ่านแล้วจ้ามาเข้ามาในหลักกันเลยเอ้ยคือไปทำอะไรบนนั้นอ่ะ ทู่โอเคเหมือนผมจะไม่ได้เล่นเกมจับสัตว์นานไปหน่อยจนลืมไปว่าเกมเวนี่มัน overacting แค่ไหนยิมนี้เป็นยิมพืชจ้าเพราะงั้นแต่ละตัวก็จะแพ้ทางธาตุผมหน่อยๆอ่ะซึ่งทุกยิมป้อแกงตัวสุดท้ายแกจะเป็นตัวเทอร่าครับประมาณว่ายิมพืชก็ใช่เทอร่าพืชอะไรอย่างนั้นอ่ะไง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 ขัดหัวไว้อ่ะแช่มาน้องพี่ให้สิบคนเลยอ่าจบไปหนึ่งยิมแล้วไงต่อฟะนั่น เอ้าว่าไงเจ้าตัวเล็ก อุ้ยเวรแล้วนะเดี๋ยวเว้ยอยู่ดีๆอย่าไปสเต็กซะงั้นนะมึงอ่ะ <laughs> ไอ้ต้นคริสตัลนี่แหล่งปั๊มเวลว่ะบอกเลย ลิงขนปุย ลูกออสและประโยชน์ นกนางแอ่นเอ่ออันนี้ไม่น่าเกี่ยวมั้งปลาไหลไฟฟ้าผีผ้าห่มบิลลี่ดามา ถัดมาหลังจากนั้นสายตาผมที่เห็นจิ้งเหลนบินร้อยยี่ปาดหน้าไอ้ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้เท่าที่เห็น spoil มาไอ้มอไซค์นี่มันธาตุมังกรนี่หว่าซึ่งในสมองผมอะไรที่ขึ้นชื่อว่ามังกรเก่งทุกตัวจริงเปล่าไม่รู้นะไปค่ะนักศึกษาไปจุดพักรถต่อไปกันถัดมาอันนี้เป็นเรื่องสุดของแก๊งสตาร์ครับเสียงปริศนาในมือถือนามว่าคาซิโอเปียเพิ่มเติมคือคุยอยู่ผอเวอร์ชันคอสเพย์ก็มาขอร่วมแจมด้วยซะงั้นเฮียแกอ้างตัวว่าเป็นนักศึกษานักศึกษาบ้าอะไรเฮียขนาดนั้นโทษครับโอเคแก๊งสตาร์ฉันคาดหวังกับพวกนายไว้สูงนะอย่างแรกก่อนจะเข้าประตูตามประเพณีเขาต้องเอาไม้ฟาดยามเฝ้าซะก่อนส่วนเรื่องสู้กับพวกลูกกระจอกตัดทิ้งจ้ะ <laughs> รบกวนหน่อยนะครับชวบแก๊งสตาร์ขวาฟ้าคนเก่าเริ่มได้แล้วจะเข้าประตูมาปุ๊บก่อนเกมมันจะยอมให้เราสู้กับหัวหน้าแก๊งจากนี้ต้องเจออย่างนี้เป๊ะๆทุกรอบเลยครับแต่มันก็ไม่ได้ชวนรำคาญอะไรอะนะเผลอๆสนุกด้วยซ้ำโอ้ไม่เอาน่าไม่บ่อยแล้วนะที่คุณจะได้โอกาสเอาป๊อกไปกัดกับหมาชาวบ้านเนี่ยส่วนสมมติว่าถ้าลูกคุณโดนกัดจนโคม่าในฐานแก๊งเกมมีตู้ขายอัตโนมัติด้วยครับไว้ใช้ชุบชีวิตสัตว์แบบไวๆอะไรอย่างนั้นเรียบร้อยหยิบให้ดูแค่รอบเดียวพอแล้วอ่ะไฟมาโอ้โห อะไรใหม่ๆมันก็ดีนะพี่แต่นี่มันใหม่ไปมั้ง <laughs> นี่นี่นี่เลยสาวแสบไฟแรงดีพี่เอาผู้สาวมาเยอะๆพี่ชอบคือดูจากทรงหัวแกก็น่าจะพอเดาได้อะนะธาตุไฟชัวร์แต่น่าจะเพราะว่าเป็นต้นๆเกมด้วยแหละเอาธาตุไฟมายิงธาตุไฟหรือเล่นสเละเฉียเอางี้ผู้คุณคงเข้าใจหลักการของเกมกันแล้วล่ะตัวบอสของแก๊งสตาร์จะเป็นรถประจำธาตุครับ <laughs> อะไรนะนี่ถึงยุคที่กูต้องจับสัตว์ประกัดกับรถแล้วเหรอเนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ได้ต่างจากสู้กับสัตว์ธรรมดาเท่าไหร่นักหรอกเราพ่นไฟใส่มันมันเหยียบล้อยี่มาชนเราก็ไม่มีอะไรใหม่นี่อัดตั้ม ตั้มตั้มรถเป็นอะไรอ่ะอ้าวกูรู้กูจะโทรเรียกช่างเหรออืมต้องจะอย่างนี้อีกสี่คันสินะหลังจากเราใช้ขวานจามกระโปรงรถชาวบ้านเสร็จตู้หัวหน้าแก๊งแกก็จะย้อนอดีตเล่าถึงเมื่อปีครึ่งก่อนในวันที่มิตรภาพเรากำลังผลิบานเสียบโอ้ยเบาน้องเบาโอ้ยนอกนั้นพอเคลียร์ตัวหัวหน้าจบน้องฟ้าที่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าตกลงเราไปสัญญาอะไรกับน้องไว้แต่ทุกครั้งที่เราชนะแก๊งสตาร์ชีก็จะเอาของมาให้เป็นค่าตอบแทนทุกครั้งไปงาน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 โอ้ยโอ้ยคนเราเอ้ยขับรถดูทางหน่อยดิอีกอย่างที่อยากจะโม้และผมว่าภาคนี้ทำมาดีโคตรๆก็คือระบบเรียน skill ครับปกติต้องเอาแผ่นยัดใส่ปากบล็อกถึงจะเรียนท่าใหม่ได้ใช่ไหมภาคนี้แกแหวกแนวเพิ่มระบบ craft skill มาด้วยอันนี้จะรับว่าเฟี้ยวอยู่โอเคการเดินทางยังไม่จบอย่าเพิ่งนับบอลในกระเป๋าเออนี่กูพูดอะไรกับกูเนี่ยโอ้นั่นคุณเห็นนั่นไหมเมืองนั่นแหละเป้าหมายต่อไปของเราละอ่าอ่าขอแวะแป๊บครับเดี๋ยวนะน้องนั่นดิด้าฟอร์มใหม่เหรออ้อยออกมาออกมา เมืองเลวิเซีย เอ เค เอ เมืองยิมแฟนผมเองครับเชดให้ดูทั้งวันยังได้เลยนะเนี่ยเห็นแล้วนึกถึงเซเบอร์พังขึ้นมาเลยฮะ <laughs> ขายซะหน่อยมาน้องยืนรอให้เขาเชิญเข้ายิมแล้วไงล่ะไปดิซึ่งพอคุยกับพนักงานเสร็จกับพวกออกมาว่าจะไปหาอะไรกินเออเอออะไรอะไรอะไรสิรายการสารแหน่โชว์ต้องแก่นะครับถึงจะรู้จักเนี่ย <laughs> เป็นไงบอกแล้วเมืองแฟนผมชอบกว่านักใช่ไหม VTuber อ่ะซึ่งมินิเกมอันนี้ง่ายสุดแล้วแค่ตามหาผอ.โรงเรียนให้เจออ่า <laughs> เฮียไม่มีโรงเรียนให้บริหารแล้วครับมาเตะอะไรเมืองแฟนผมฮะจะผิดอยู่ประมาณสามรอบถ้วนก็เรียบร้อยโอ้โอ้ประเดี๋ยวนะมันผมลืมอะไรบางอย่างไปนี่ไงนักเรียนภาษาอะไรใช้รูปหน้าตรงฟ้าผิดผีกับพอดีนี่ พีซอะเช่เอาผอมๆนะพี่ <laughs> น่ารักจริงๆใครก็ไม่รู้มามาโทษทีเมื่อกี้ติดประชุมต่อไปสู้กับแฟนผมใช่ไหมเอาละกองอวยทั้งหลายได้เวลาหยิบแท่งไฟให้พร้อมงุยมุกอวยนางก็เพราะคอยนี่แหละไม่ได้มีอะไรเลยแฟนคลับท่านเลยครับโอ้โหโบกแท่งไฟ อืมเอาจริงนางเป็นธาตุไฟฟ้าครับแต่ไม่เป็นไรแค่มีคอยพี่ก็พอใจแล้วส่วนยิมหลังๆที่สู้มันก็มักจะไม่ค่อยตรงธาตุนักหรอกแบบยิมธาตุแมลงเอาธาตุหมีปกติมาใช้อะไรงั้นน่ะเกมเกมคงพยายามหาอะไรใหม่ๆมาให้ลองมั้งและถ้าพวกคุณว่าแฟนผมน่ารักแล้วคอยดูยิมหลังๆให้ดีเถอะคุณเอ้ยจะงุยหนักกว่านี้อีกโอ้เกมเทพสาวน่ารักโคตรเยอะเกมเทพโอเคจบแล้วนะนี่โอเคเธอแพ้แล้วนะตามสัญญาเลยมาเป็นแฟนแล้วซะดีๆแชะกะก้าท่านกกระเรียนแถมเหมือนเกมมันจะกลัวเราไม่อินพอจบยิมบางยิมเกมแกก็ชอบยิมจตุรเทพมาชวนเราคุยจ้าจ้ารักจ้าอู้อู้โทษโทษพี่ชัดหุยน้องมีท่านอนด้วย <laughs> ขโมยกลับบ้านซะดีมั้งลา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 แหมเจอหน้าแฟนแล้วมีความสุขยิมต่อไปไม่เอาผู้ชายนะโอ้เชี่ยคอยภาพนี้แม่งแวววาวจังฟ้าซื้อพี่ซื้ออ่านั่นมันกองหญ้าแห้งหรือว่า pokemon ครับพี่อ๋อ pokemon เยี่ยมเลยอ๋อหมาผีอีกตัวจุดหมายต่อไปไม่ใช่ยิมผู้สาวจ้ะแต่เป็นไคจูยักษ์ต่างหากไอ้หนูนี่น่ารำคาญหน่อยพอเดินเข้าไปปุ๊บเอ้าหนีไหมอ่ะแม่นๆหน่อยดิแล้วเราก็ต้องวิ่งอย่างนั้นนะครับตามมันไป <laughs> มันมึงสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> ได้เห็นทีแรกพวกคุณรู้ไหมผมนึกถึงอะไร กระจูทะเลทรายจากเกมแรกตาล็อกนะครับ เคยเล่นกันไหมไอ้กระจูนี่ก็มาทรงเดิมเจาะรูนี้ตามระเบียบจระเข้ลูกลูกหาแล้วเออทำไมวิ่งวนอย่างนั้นอ่ะหิวข้าวเหรอกระจูแดกหญ้าเรืองแสงไอ้บ๊อบมาสมทบเราใช้จระเข้พ่นไฟทีเดียวตายไม่แง่เฮ้ยกระจูหดไปแล้ว <coughs> ขอขั้นรายการสักครู่จระเข้เม็กซิกันกลายร่างเป็นจระเข้เรดโรเอ้บนจมูกแกมีนกด้วยเว้ยเราพร้อมมาเด็ดหญ้าเรืองแสงกินพร้อม โรยเกลือเยอะๆพี่ชอบอ่ะไอ้แดงกินเยอะๆจะได้โตไวๆจากนั้นไอ้บ๊อบก็เฉลยความจริงเหตุผลว่าทำไมเฮียแกถึงออกตามหาพืชในกำยานทั้งหลายง่ายๆคือหมาแกป่วยครับแถมใช้ยากับหาหมอเท่าไหร่ก็ไม่หายแกเลยพึ่งตำนานที่เพิ่งอ่านเจอในหนังสือ Scarlet ที่แม่แกทิ้งไว้ภายในหนังสือเขียนถึงสมุนไพรที่มาจาก Area Zero ที่อ้างว่าถ้ากินครบจะรักษาได้ทุกโรค เฮ้ยเห็นเปล่ามันลืมตาได้แล้วอ่ะอ่าครับผมว่ามันลืมตาตลอดนะพี่ซึ่งเท่าที่ดูเหมือนตำนานจะไม่ใช่แค่ตำนานเออแต่ผลก็ดีแล้วพ่อทอนทอนปลดล็อกระบบโดดสูงไอ้แดงครับและจากนั้นเด็กมันก็ไม่เดินอีกเลยใครก็เดินกันไรสัตว์อ๋อ เออเออเออผมว่าเดินบ้างก็คงไม่เสียหายมั้งแต่ถ้าคุณเล่นเกมนี้ยันจบแบบผมการตกผาตายจะเป็นเรื่องปกติในชีวิตไปเลยเอาจริงที่คุณเห็นผมเอาฉากเดินมาเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรหรอกคือว่ากว่าจะไปถึงแต่ละจุดได้นี่ไกลนะคุณในระหว่างทางนั้นแล้วก็มักจะเจออะไรให้แวะเสมออ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะนี่สมัยนี้ pokemon เป็นเครื่องตัดหญ้าแล้วเหรออ้าวก็ได้เดี๋ยวหาว่าสองมาตรฐานแต่ตัวแตกก็ทั่วหน้าไม่ต้องหวังมัว <laughs> ไอ้อ้วนซูโม่ตัวนี้จับครับถ้าจะถึกดีในระหว่างนั้นอยู่ดีๆผมก็นึกขึ้นได้นี่ผมยังไม่ลองระบบปิกนิกเลยนี่หว่าเอามันกลางสายฝนนี่แล้ววะและนี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้ใช้ระบบนี้ครับคือตั้งแต่ภาคก่อนแล้วอ่ะไม่รู้จะปิกนิกไปเพื่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าครัวกับพีททั้งหมดก็แค่หยิบแฮมเนื้อ pokemon ลงไปที่จริงมีสามชิ้นครับทำตกไปหนึ่งแล้วก็เสียบธงซะเป็นอันจบงานอืมและรสชาติล่ะคุณทาเคชิเซวิชที่เต็มไปด้วยความขี้เกียจ เออเอออร่อยก็ได้วะเดี๋ยว แค่แซนด์วิชแฮมโง่ๆมึงได้สามดาวเลยเหรอใครเป็นคนให้คะแนนเนี่ยจ้ะจบการสาธิตเพียงเท่านั้นอย่าหวังจะได้เจอกันอีกเลยพี่ <laughs> นี่มันการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เลยนะเว้ยดิกด้ามันไม่ได้ขุดรูพี่มันลอยอ้าวแก๊งสไตล์อีกแล้วสินะรีบตีให้มันจบหมวดไปดีกว่านะจากนั้นก็เอาจระเข้มากัดกับผีอับเปิดตัวใช่ครับมันใช้แอนิเมชันเดิมรอบก่อนเป็นสาวพังรอบนี้มันเป็นนินจาสินะโรงเรียนนี่มันสอบเข้าดูยังไงกันเนี่ยออดิชั่นเหรอไอ้หนุ่มนี่เป็นเทรนเนอร์ธาตุพิษครับใช่เอ่อผมจะพูดอะไรต่อดีวะเนี่ยชิบหายละเอาเป็นระหว่างนี้เล่าเรื่องไปเลยแล้วกันเราแก๊งสตาร์ก็เป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกับเรานั่นแหละแต่ drop เรียนออกมาแกล้งคนอื่นซะงั้นย้อนอดีตเมื่อหนึ่งปีครึ่งก่อนเออเหมือนเดิมแหละจากนี้จะตัดทิ้งเลยนะเพราะที่คุยกันไม่ได้มีสาระอะไรเลยไม่เอาน้องนี่เกมจับสัตว์เว้ยไม่ใช่วัยรุ่นล่าฝันแพมอ่ะขอนี่จ้าอืมเดี๋ยวนะป่านี่ดูคุ้นๆฮะอ๋อป่าที่มันมีลิงทาสีไง <laughs> ใช่ใช่ผมเคยเห็นในทวิตเตอร์เห็นอย่างนั้นเด็กมันเลยเริ่มออกตามหาลิงที่วาดรูปได้สุดท้ายที่เจอก็มีแค่อูราอูตังเอ้ยไปเรียกเพื่อนมาดิคุณครับนั่นนะ <laughs> ผมผมผมไม่ได้ตาฝาดไปมามามาเดินได้มึงบ้าแล้วฮะฟามิงโก เดี๋ยวแต่นี่มีประเด็นครับฟามิงโกเลยนะไม่แบบไม่ไม่เปลี่ยนชื่อหน่อยเหรอเออก็แล้วแต่ <laughs> <laughs> กูจะแยกมึง <laughs> ถัดมาตอนแรกผมก็นึกว่าเกมนี้จะมีแต่ทุ่งไว้จับสัตว์ซะอีกผักนี้มีไร่ปลูกผักด้วยเวยเอาละยอมแล้วพี่ออกแบบมาดีจริง ผึ้งครับอ่าตัวราชินีด้วย ปลิงทะเล ปูคำถามในใจอีกนิดหน่อย มันคืออะไรสนามบอลเหรอ มีตะกร้าด้วยแอปเปิลมังกรกระปะเออก็กระปะซึ่งทั้งหมดที่พูดไปคือเรื่องราวตลอดการเดินทางไปสู่แก๊งสตาร์อันต่อไปครับ บอกแล้วแม่งเดินนานจริง และจากนั้นไม่รู้พวกคุณคิดยังไง แต่ผมจะเริ่มหมดมุกเขียนสคริปต์แล้วล่ะ เลยเอาไวๆดังนี้ไว้รอเจอผู้สาวจะยื่นให้ดูโอเคนะ อ่ะเกมเมอร์จบไปหนึ่งอ่ะแช่ว่างๆ Free Fire กันไหมพี่ ต่อมาจะเป็นอะไรล่ะงานเดินนะสิพอ map ใหญ่ขึ้นงานเดินก็ไกลขึ้นด้วย เมื่อไหร่จะบินได้ จนวันนั้นยอมกันแล้วก็ตรงๆว่าผมเบื่อแก๊งดาวไม่ใช่น้อยเลยล่ะหาเรื่องเปลี่ยนบรรยากาศมาล่าป๊อกในกำยานซะหน่อยอ่าสักครู่ใครโทรมาฟะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 พี่เห็นเหมือนผมไหม <laughs> มึงโดนกูแน่ แล้วถ้าที่ผมเดาไอ้หนูนี่แหละป๊อกในกำยานที่เราจะมากระทืบมันล่ะไหนๆตัวเล็กมาดมไข่หน่อยสิที่ก็ตามนั้นเราก็ไอ้บ๊อบใช้ความรุนแรงอีกตามเคย ส่วนช้างนี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวด่านจบเกมได้เจอเองอีกบ้านเลย เราสองมาเด็ดดอกไม้แย่ อะชืบอืมรสชาติมันทุงติ้งเก่าๆไอ้บ๊อบให้หมามันกินเราก็ไม่แพ้กันอ่ะป้อนเป็นหนึ่งก้อนใหญ่ๆงับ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 ครับซึ่งด้วยฤทธิ์ของกัญชาเรืองแสงหมานี่จึงกลับมาเห่าได้อีกครั้งเอาจริงตอนเล่นผมก็มีลุ้นเหมือนกันอ่ะนี่ถ้าตอนจบหมาตายด้วยน้ำตาไหลเลยนะมึงอ่าหมาเห่าได้ก็ดีไปแต่ไอ้แดงเราบินได้นี่ดียิ่งกว่าเรียกว่าบินก็ถ้าจะไม่ถูกแกมานะเรียกว่าล่อนแทนละกัน ว่าไงเจ้าหนูน้อยหลงทางเหรอและถ้าจะให้พูดชิบหายเก่งมากและที่ยิ่งชิบหายไปกว่าเผือกพังมือข้าอีกโอ้ชิบหายไม่เอาน้องขึ้นมาน้องขึ้นมา ผมเกลียดที่ต้องพูดประโยคนี้ครับแต่ชีวิตเขาต้องลืมคนเก่าให้ลงก้มหน้าก้มตาใช้ชีวิตกันต่อไปเช ทำโคตรใหญ่อ่ะอย่างน้อยในนี้ก็ไม่แหลกแล้วนะเย้าว่าไงตัวเล็ก <laughs> อย่าเข้ามาซึ่งในถ้ำนั้นเป็นสถานที่ที่ผมได้ขีดพาผมไปเจอหนึ่งในเดอะแบกในทีมผมฉลามมังกรนี่ไงอันนี้จำมันตั้งแต่ภาคอาซิอุสเก่งสุดในรุ่นน่ะทาดาเรียบร้อยอาชวบสะสมไปแลกของรางวัลครับแล้วเรื่องในถ้ำก็จบเพียงเท่านั้นอ๋อเวรนะมันจะจ่าซะเหลือเกินใครก็ได้ก็ปิดไฟดิเมืองอัลโฟนาดาไม่รู้จะพูดอะไรพูดชื่อเมืองแม่มเดินมาที่ยิมใช่ก็วนอยู่แค่นั้นอ่ะเดี๋ยวนะพี่ฉันจะไม่เดิมแล้วไม่พี่ผมติดอยู่ในตึกหนึ่งก็หนึ่งช่วยด้วยมีคนติดลิฟต์ <laughs> ออกเกมเข้าใหม่ซากก็สิ้นเรื่องโหครั้งแรกที่ bug ในเกมป๊อกครับถือเป็นเกียรติแก่วงตระกูลถัดมาไม่ได้เกมยิมนี้แบบอ่าจะเรียกว่าไงดีอะโยคะเหรอ <laughs> เรื่องโยคะนะโยนทิ้งไปเอาเรื่องพี่ก่อนนะป๊อกมันจังแน่นซะเหลือเกินเฮ้ยเวลาคุยมองหน้านี่น้องมองอะไรกันอุ้ยอุ้ยกระโดดด้วยอาซะอยู่ไม่สุขเชียจากนั้นไอเราก็เต้นกันปะมันบอกให้กดปุ่มไหนก็กดปุ่มนั้นน่ะงานสมองโล่งๆนี่ของโปรดเชียวอ่ะ finish และพอเหงื่อออกหน้าก็เจ้าสาสมแก่ใจระหว่างนั้นเกมเกก็มีพาน้องมาให้เราพักนิดหน่อยเอางี้แมนๆเลยประเด็นหลักไม่ได้อยู่ที่น้องนี่หรอกผมไม่โลลิโอเคประเด็นหลักอยู่ที่นี่ต่างหากไม่แง่วจากมังคุดเด็กกลายร่างเป็นมังคุดสาว <laughs> นี่ขนตาและฝาพ่ายครับนั่นมาเข้าคอลเลกชันมาอีกหนึ่งส่งท้ายด้วยรอยยิ้มของอาเจ <laughs> ยิ้มเยอะๆพี่ชอบเอาล่ะผมรู้พวกคุณมองผมเป็นพวกขี้หื่นแต่ภายในใจผมน่ะสะอาดยิ่งกว่าผ้าที่พับไว้โอ้ยหลังขาวจังครับพี่เชื่อผมแค่หลังก็รู้แล้วโอ้เน็ตไอดอลชัวร์จังหวะนั้นผมได้ยิ้มกลิ่มแช่จนกระทั่งเอ่ออ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดิมา เอาเป็นว่านางเป็นหัวหน้ายิมพลังจิตครับซึ่งนี่ผมเจอมาหลายภาคจนชินแล้วเกณฑ์ความรู้จ้ะเกมป๊อกหนึ่งเกมไม่รู้มันเป็นหอยอะไรแต่มันจะต้องมียิมหนึ่งยิมที่ใหญ่กว่าเขาเพื่อนเสมออ่ะแล้วก็ต้องไปยิมกลางๆด้วยโอ้เยี่ยมเลยภาคนี้ก็ไม่เว้นหรอฟะแต่ถ้าคุณดูช่องกระเทียมเจียวมามากพอคุณก็น่าจะรู้ผมใช้อะไรแก้ปัญหาโดบยาไงกินกันไปเยอะๆลูกพ่อเดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาลกันทีหลังอ่าฮะอ่าไม่มีอะไรต้องพูดกันครับขนาดยาที่ว่าดีๆก็ยังสู้แม่นางหลังขาวนี่ไม่ได้อะต่อมาเด็กโง่ที่เจ็บไม่จำจึงคิดค้นทุกวิถีทางในการจะชนะนางให้ได้ป้องไหนที่ว่าเก่งพี่เด็กเข้ากระเป๋าเรียบอะนอกนั้นก็มีเก็บยาข้างทางโอ้อันนี้จะเป็นครับเพราะปัจจุบันยาที่ขายแม่งมีแต่กากๆทั้งนั้นเลยระเบิดเพชรนักมวยอ้วนดิกด้ากระจูทะเลผีผ้าห่มอีกรอบหมาปอมหินก้อนอิฐก่อสร้างเห็ดเขียวมาพี่ปั๊มเวลคือรือคือรือระดาน้องว่าไงไอ้ถ้าจะไอ้พูดไอ้ความหวังที่จับมาทั้งหลายไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยสุดท้ายก็ต้องมาพึ่งใบบุญตัวเก่าๆอยู่ดีโอ้เว้ยเนยฮะสบายก็ไม่เท่าไหร่นี่อะแช่เฮ้ยพี่ลูกพี่ ในตอนจบของการสู้ยิมเกมเกมก็เปิดตัวหัวหน้าแห่งจตุรเทพมาให้เราจำหน้าเล่นอีกรอบได้ได้พี่ท้ายเกมเจอกันนี่นี่ไอ้ลิงนี่แหละที่ผมพูดถึงล่ะว่าไงแกตัวเล็กอ่ะปูดพ่นเข้าไปไอ้พวกชอบดองแชทชาวบ้านจะโดนอย่างงี้นี่ตามมาด้วยสกังม่วงอีกตัวกับวิ่งเก็บยาอีกตามเคยเฮ้ยเดี๋ยวนะ max potion เลยนะคุณบ้านะรู้ว่าพระเจ้าแห่งเกม pokemon กำลังส่งสัญญาณอะไรถึงผมกันนะหูว่าไงเฮียรถสวยนี่มางั้นๆกับผมสักยกเปล่าและต่อมาอีกสามฉากใหญ่ๆก็เป็นกิจกรรมวิ่งแรลลี่กินลมเพื่อจะเป็นแก๊งกับแก๊งสตาร์อีกตามเคยโอ้เดี๋ยวอันนี้มีประเด็นในที่สุดแล้วก็ได้เห็นคอยคิงว่ายน้ำจริงๆสักที <laughs> คุ้มค่าเกมแล้วกูเอาแมนๆคือยอมแพ้แล้วครับเรื่องสู้ยิมอ่ะแค่ยิมกลางๆถ้าสู้ไม่ได้ได้เลิกหวังไปได้เลยไอ้ขี้เกียจตัวทองโหผมต้องขี้เกียจทำงานก็ถ่าเนี่ยพามพอมโอ้โหน้องไม่น่าลองพื้นผิดเบอร์เลยดูทรงน่ารักน่าเราอ่ะอ่ะแต่จบเพียงเท่านั้นนอกจากน้องหน้าขาวนี่ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะแชะมันงัดข้อกับพี่ไหมจ๊ะจากนั้นเวลาที่เหลือก็เป็นเวลาฝึกฝนให้เด็กมันทนทานกันต่อแต่เรื่องเขาต้องรอ part หน้าครับคุณเอ๋ยขณะที่ทำคลิปนี้อยู่กดอวอร์และล็อก part สองยังไม่ทันเริ่มเลยครับเห็นใจเด็กมันบ้างเราจะจบคลิปนี้ผมจะเอาตัวอย่างคอนเทนต์สมาชิกมาให้ดูเจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ bye ใจบอกไอ้หนูนี่ละคู่บุญกระเทียมเจียวของแท้จงรับไปซะความทรมานของฉันนะปลอว่าน่าจากเล่นตานี้ไปตราบยังเล่นนอกรอบทุกวันนี้ผมยังหยิบกันแทงมาเล่นอยู่เลยครับแม่มันเจ๊งแอเกิดอะไรขึ้นไงเพื่อนร่วมทีมตานี้ทุกคนมาทีมเวิร์กกันจังฟะและไอ้ที่รักยิ่งไปกว่าปืนมหาการก็ ulti โคตรโกงนี่แหละไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่ปล่อยเครื่องบินจรวดเราไปบ้อมทีมันแค่นั้นเองอะตั้มหลอดนี้ให้ตบเลยโดยโดยถัดมานับจากนี้น่าจะสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆแต่เดาน่าจะเพราะว่าผมช่วงนั้นไม่รู้